ขอพลัง
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว
จงมาเติมความหวังให้คนใจสู
Optic Fiber
้ ย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จข้างหลัง
Tester นะครับผม OTDR ซื้อมาใช้งานก็ใช้ดีอยากจะแนะนำนะครับผม
วันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นฝั่งฝันแต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้
เนี่ยว่าวันนี้จะมา test ใน ODF ครับผม โอเค
ได้คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใส
test ODF แล้วก็มาดูก่อนนะครับว่าค่าที่เราต้องการคือย่าน
จะทอดสะพานให้เราเดินขึ้นไปคว้าชัยสักวัน
1,500 นะครับ เราก็เข้าไปเช็คดูตรงเซตนี้นะครับผม เนี่ยย่าน 1,500 auto test โอเคถ้าย่านทุกอย่าง ตรงที่เราต้องการเราก็กดโอเค แล้วก็มาเริ่ม test กันเลยนะครับผม อันนี้ไปรออะไร45ตัวนี้มันยกเลิกไปแล้ว34กด test ไปเลยครับ ดูครับระยะเท่าไหร่ test ไป15ตั้งไว้15วินาทีนะครับผม ก็คือระยะปกติ ระยะตรงมาตรฐานนะครับ 5.650 km นะครับ ดูตรงที่ connector ตรงนี้นะครับผม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ กราฟวิ่งขึ้นก็คือ มันไปถึงฝั่งนู้นวิธีสังเกตดูกราฟนะครับผม จากจุดเริ่มต้นที่เรา test มาอันนี้ไม่ผ่าน dummy load ครับเรา test กันตรงๆเลย ปึ๊บ เนี่ยคือถึง ODF ฝั่งนู้นแล้ว ทีนี้เราจะ save นะครับผมเราก็กดเข้าไปตรงนี้ คำว่า save กดเข้าไปปุ๊บ อันนี้เรา test คอ3ใช่ไหมครับเราจะเก็บผลเริ่มต้นจากที่คอ3เราก็ delete ตัวนี้ออกไปคอ1แล้วก็ เลื่อนขึ้นมาที่คอ3นะครับผมปึ๊บ พอได้เสร็จแล้วก็เลื่อนเข้ามา enter นะครับ ปึ๊บ ทีนี้อยากจะรู้ว่า ไฟล์ของเรามันอยู่ยังไงครับเราก็กดไปที่คำที่ไฟล์นะครับผมกดเข้าไป เนี่ย ที่เรา test นะครับตัวอื่นเนี่ยผมจะตั้งชื่อไว้หมดแล้วครับแต่ว่าตัวนี้ มันจะขึ้นวันที่ เดือนแล้วก็ปีครับผมเราก็กดเข้ามาแล้วก็มาตั้งค่า remark ตรงนี้ครับ เนี่ย เราก็ลบออกไปปุ๊บเราก็จะได้ตั้งชื่อของเราเองได้ครับแต่ว่าผมต้อง test ทำงานต่อก่อนแต่ว่า แต่ว่าก็อันนี้คือแนะนำเบื้องต้น แล้วก็คลิปนี้อ่ะก็ใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมว่า ราคามันเท่าไหร่สั่งซื้อได้ยังไงก็ สอบถามมาได้นะครับผม ก็ อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ โอเคครับผม